ขอบคุณครับ ก็วันนี้มีส่งมอบเจ้าคันนี้1คันเป็นลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะเดินทางมารับรถ นี่ แล้วผมใส่สมุดรับประกันไว้ให้ลูกค้าในเกก่อน ครับ เดี๋ยวพี่ยืนด้านหน้ารถได้เลยนะครับ ลุ้นอยู่เมื่อเช้าฝนจะตกไหม
ก็รู้อยู่ว่าฝนจะตกว่ามืดมืดมาเนี่ยอ่ะ
ครับ
แค่ไหน
เดี๋ยวพี่ยืนฝั่งตรงนี้โอเคครับมา ถือกุญแจนะครับ เดี๋ยวพี่ยืนฝั่งตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ลูกชายใช่ไหมครับ
ครับ
สองคนเหรอครับพี่อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องนะครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับ โอเคครับ1 2 3ครับ โอเคครับผม อันนี้ ใครขับกลับครับพี่
ก็เดี๋ยวพี่ขับออกไปสักหน่อยแล้วก็เจรู้ว่าจะได้ไหม แล้วยังไงให้คุณต้นวานขับให้เกก่อนได้ไหม
อ๋อ
ขับออก
วัน
ขับไป
จากร้าน
ไปแค่
ถึงไหนครับพี่
ขับออกจากร้าน
ออก ออกจากร้านแค่
อ๋อได้ก็พี่ไม่เคยขับเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับ
ไม่ขับแต่ว่าคือจะให้เขาถือไงก็เลยจะ
เขาถือ
อ๋อ
ให้ขับออกไปก่อนก็ได้
ได้ ได้ครับมาเดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานก่อนเนาะ
ใช่
ครับผม
พี่ก็ออโต้
อ๋อคันนี้ก็ออโต้ใช่ไหมครับ
ใช่รุ่นนี้มันมาได้ยังไง
เอาเหรอผมไม่รู้นะว่าคันนี้มีออโต้แล้วพี่
มันมาเลยน่ะ
กี่คันหรอ
มันมีแค่ไม่กี่คัน
อ๋อ แสดงว่าซื้อรถ limited <laughs> เดี๋ยวขึ้นนั่งด้านบนได้เลยนะครับ นะครับ ตัวเบาะนะครับตัวปรับจะอยู่ด้านนี้นะครับ เวลาเดินหน้าเบาะก็ดันตรงท้ายไป ถอยหลังก็ดันลงกลับมานะครับยกเบาะ นะครับกดลงแล้วก็ใต้หัวเข่านะครับตรงนี้กดลงได้นี่ครับเราใช้เป็นกดอย่างนี้เอา
อ่า อ๋อ
นะครับ แล้วก็ปรับเอนก็ตัวหลังนะครับปรับเอนที่ตัวนี้
อืม ไฟฟ้า
จะปรับได้ทั้งหมด8ทิศทาง นะครับ กระจกขึ้นลงนะครับไฟฟ้าทั้ง4บานเนาะออโต้ฝั่งคนขับพับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้าได้เวลาจะปรับมุมมองสมมติพี่จะปรับบานขวาใช่ไหมครับ กดบิดตัวนี้มาทางขวาก่อนโยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงเอา นะครับ ก็ใช้งานพื้นฐานตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ตำแหน่งตรงนี้ฝากระโปรงก็เป็นแบบงัดขึ้นทั้งหมดเนาะ ระบบไฟหน้านะครับค่าปกติจะอยู่ที่เลข0แบบนี้แต่ถ้าสมมุติเราบรรทุกของหนักไฟเชิดขึ้นกิ่งไม้เราปรับหักเหลงได้เรื่อยๆนะครับอีก3ระดับ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีเขามีมาให้อยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไร
อืม
นะครับแต่ถ้าสมมุติรถไปติดลมเราต้องกดปิดเขา
อือฮึ
นะครับวิธีการกดปิดก็กดแช่ไว้เลยมันจะมีสัญลักษณ์รูปรถลื่นไถลแบบนี้
อ่า
ขึ้นอยู่ประมาณ2อันเป็นไฟสีส้มเนาะ ทีนี้การสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับให้เหยียบเบรกครับแล้วกดปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่ลองเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทดูนะครับ ทีนี้พอเราสตาร์ทขึ้นมาแบบนี้ครับถ้าเราขับออกไปเลยแล้วเราเหยียบเบรกตอนติดไฟแดงใช่ไหมครับ
อืม
รถเขาจะดับอัตโนมัติ
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าทุกครั้งที่เราสตาร์ทแล้วเราไม่อยากให้ดับนะครับ
อืม
หลังจากสตาร์ทให้กดปุ่มตัวนี้ที่เป็นรูปตัว A นะครับกดหนึ่งที
อืม
สัญลักษณ์สีส้มจะขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้
อ่า
ก็จะไม่ดับแต่ต้องกดทุกครั้งหลังจากสตาร์ทเพราะว่าเดี๋ยวพอเราดับเครื่องยนต์เขาก็จะหายไป
ถ้าติดไฟแดง
จะไม่ดับถ้าไฟสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้
แต่ถ้าไม่ติดดับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่กดปิดมันเวลาติดไฟแดงเขาจะดับ
อืม
เหมือนที่มันช่วยลดมลพิษในอากาศอะไรพวกนี้ครับ
อ้าวเราก็ต้องติดตลอด
เราก็ต้องกดทุกครั้งหลังจากสตาร์ท
นะ
ครับเพื่อไม่ให้เขาดับถ้าสมมุติเราไม่ต้องการให้ดับนะครับ
ถ้าไม่ต้องการให้ดับก็ก
ใช่
ดแช่
ใช่ครับ ส่วนปุ่มตัวนี้นะครับ ด้านขวานะครับตัวนี้คือปุ่มเปิดการทำงานของระบบล็อกความเร็วหรือ cruise control เนาะ
อืม
เวลาจะใช้งานนะครับให้กดปุ่มตัวนี้หนึ่งทีสังเกตที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับพอกดปุ๊บ จะมีรูปไมล์เล็กๆขึ้นใต้ขีดบอกน้ำมันเป็นรูปไมล์สีขาว
อืม อืม
สมมตินะพี่ขับได้ความเร็ว100ขึ้นไป
อืม
สมมติ100แล้วเราอยากล็อกความเร็วเหมือนเวลาเหยียบทางโล่งๆเนาะ
อืม อืม
ให้กดปุ่มเซตลบตรงนี้หนึ่งทีปุ๊บ
อืม
เขาจะล็อกความเร็วค้างอยู่ที่100เลย
อืม
นะครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อืม
นะครับแต่เราจะตัดการทำงานก็คือโดยการเหยียบเบรกหรือกดปุ่ม cancel
อืม
อะไรพวกนี้เขาก็จะตัดการทำงานลง
อืม
วิธีดูว่าเขาล็อกความเร็วหรือยังจากตอนนี้สัญลักษณ์ที่เป็นสีขาว
อืม
ถ้าเขาล็อกความเร็วแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอันนั้นคือทำงานแล้ว
อืม
นะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้งานก็กดปิดได้เลยนะครับแบบนี้
อืม
เนาะ
กดปิดหรือกด cancel
กดถ้า cancel เนี่ยมันจะแค่ตัดการทำงานไม่ให้รถล็อก
อ่า
แต่ถ้าปิดระบบเลยเนี่ยเพื่อให้สัญลักษณ์หายไปก็คือกดซ้ำอีกหนึ่งที
อ๋อถ้ากด
นะครับส่วนตัวนี้นะคือปุ่มเปลี่ยนเมนูของตัวหน้าจอพอดีตอนนี้รถเปิดประตูอยู่
อืม
ก็เลยจะไม่สามารถดูได้เนาะแต่มันจะเปลี่ยนเมนูดูได้ในปุ่ม3ปุ่มล่างตัวนี้
อืม
นะครับด้านซ้ายเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย
อืม
นะครับเดี๋ยวผมไปที่ด้านนู้นนะครับเรื่องระบบแอร์เนาะ ระบบแอร์เวลาที่เราจะเปิดนะครับให้พี่กดปุ่มตัวนี้หนึ่งที แล้วสังเกตทุกอย่างจะทำงาน
อืม
อันดับแรกเลยความเย็นจะเย็นไม่เย็นขึ้นอยู่ที่ปุ่ม A ทับ C แบบนี้ ถ้าปุ่ม AC ไม่ทำงานแอร์จะไม่มีความเย็นมีแต่พัดลมอย่างเดียว
อืม
ทีนี้ถ้าเราอยู่ที่คำว่า auto อย่างเมื่อกี้พัดลมมันค่อยๆเร่งมาเองใช่ไหมครับพี่แสดงว่าอุณหภูมิเขายังไม่ได้เขาก็เลยจะเร่งพัดลมให้เองแต่ถ้าบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเย็นแล้ว
อืม
แต่พัดลมมันแรงเกินไปมันเสียงดังเกินไปเรากดลดเองเลย
อืม
คำว่า auto จะหายไปแสดงว่าแบบนี้คือค่าที่เรากำหนดเอง
อืม
เนาะ อุณหภูมิถ้าสังเกตนะครับสองฝั่งซ้ายขวาตอนนี้ข้างซ้าย18ข้างขวา19 ซึ่งอุณหภูมิของเราเนี่ยสามารถแบ่งให้สองฝั่งเนี่ยออกความเย็นไม่เท่ากันได้
อืม อืม
อย่างอันนี้ข้างสองข้างนี้ ออก18องศา
อืม
สองข้างนู้นคนขับออก 19.5 นะครับเราสามารถแบ่งได้โดยการที่จะต้องกดตัวนี้ให้ภาษาอังกฤษคำว่า Dual มันขึ้น
อืม
นะครับแต่ถ้าสมมุติเรามองว่าอ่ะไม่เป็นไรเอาเท่ากันไปเลยก็กดแค่ตัวนี้ให้มันหายไป
อืม
มันก็จะดีดมาเท่ากัน ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลือกช่องทางที่ทิศทางแอร์จะออกหน้าหรือออกเท้าอะไรพวกนี้นะครับกระจกไล่ฝ้าบานหน้ากระจกไล่ฝ้าบานหลังก็คือ2อย่างนี้ถ้าไม่ใช้งานผมแนะนำให้กดปิด
อืม
นะครับให้กดปิด
เก็บไปตลอด
ไม่ให้ไฟมันขึ้น
อืม
ครับผม ส่วนตัวหน้าจอ
ถ้ามีฝ้า
ถ้ากดใช่ครับอยู่ที่ว่าฝ้าหน้าหรือฝ้าหลัง
ค่อยกด อืม
นะครับลูกค้าก็บอกว่าให้เซลล์ต้นขยับเอาฤกษ์ให้หน่อยให้พ้นประตูโชว์รูมนะครับก็เป็นเคสของลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าขับต่อ เอาฤกษ์เอาชัยตามที่ลูกค้า ต้องการนะครับ นี่เราก็ เรียบร้อย ส่งไม้ต่อให้ลูกค้านะครับนำลูกชายกลับบ้าน <laughs> เรียบร้อยนะครับ
โอเคขอบคุณมาก
กุญแจอยู่ในรถนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากว่า
ขอบคุณครับ
อุดหนุนใหม่
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับเดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์นะครับลูกค้าก็ซื้อ ZP เกียร์ออโต้กลับบ้านไป นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ นี่ครับส่วนภรรยาก็ขับคันนี้กลับนี่ผมก็เพิ่งเคยรู้นะว่าเจ้ารุ่นนี้เขามีเกียร์ออโต้เมื่อก่อนไม่คิดว่าจะมีเกียร์ออโต้นะครับแต่คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ ขอบพระคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณผู้ชมก็ถ้าใครสงสัยอะไรอยากสอบถามเซลล์ต้นก็ทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ